สำหรับคลิปนี้จบไปแล้วงานล่าสุดที่พัทลุงเดินทางลงใต้ครั้งนี้แม่ๆที่อยู่หน้าเวทีและแม่ๆทางหน้าจอได้รับความสุขจากลูกชายไปแบบเต็มเปี่ยมหัวใจ น้องตั้งใจทำหน้าที่อย่างเต็มที่มากๆเพื่อให้แม่ๆ FC แฟนคลับได้มีความสุข มีภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนจากนปาไม้ชมด้วยนะครับ
จ้า ขอบพระคุณครับแม่ครับขอบคุณครับ จ้า3 ปี 4 ปีไม่เจอกันเลยเหรอ เอากล้องไหนดีนะ กล้องไหนดีแม่ ให้พอถ่ายให้ มา จ้าขอบคุณครับเอามองกล้องก่อนแม่มองกล้องก่อนนะ แก่ชราแก่ชรา อะไรนะ นั่นน่ะสินั่งรถไฟมาหาเลยอ่ะ จำได้จำชื่อหน้าแม่ได้ชื่อจำไม่ได้ รักหมดทุกคนจ้าแม่ถูกต้อง จำได้ อย่าว่างั้นงี้เลยบางทีไม่อังบางทีก็ลืมชื่อ แม่เขาบอกชื่อหนูสิ แม่พิชชุมพรนั่นแหละบอกแค่นั้นแหละแต่ครั้งหน้าก็บอกใหม่ด้วยจำได้ ถ้าลืมจะแปลก ขอบคุณครับครับ มันกินได้จริงไหมใครเคยกินเปลือกไหมไม่มีนะเคยเห็นเขาไปผัดกันกลับมาทำไม
แม่ณัฐนันนะคะพวงนี้ 20,000 บาทนะคะเนี่ย
ได้ นอนน่ารัก กลับมา
แบงค์พันทั้งนั้นเลยนะคะ
ทำไม
นี่นะคะ
ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
พวงเดียว 20,000พวงเล็กมากนะคะ
ความหวังที่เคยเพลิดแล้วบังคับเขาอีกแล้วฉันลืมหมดแล้วไม่อยู่ในใจ
แบงค์พันล้วนๆ
มันเป็นอดี
แม่วันภูเก็ตนะคะ
ต ไม่คิดจะฟื้นคืนใหม่ ดีแล้วต่างคนต่างไป
กลับมาทำไม
กลับมาทำไม ทำไม
ต้องร้องไห้
ต้อง มา มีร้องไห้ด้วยร้องไห้ด้วย มีแสดงร้องไห้ด้วย ขอบคุณครับ ได้ฮะอ่ะเพลงอะไรอีกสักเพลงหนึ่งฮะ
เดี๋ยวส่งรูปไปให้ไง
น้ำมันอะไรวะ อ๋อ อ๋อนี่ไงเจ้าของคุณแม่เมื่อวานนี้เลยให้น้ำมันน้องโบอ่ะ น้ำมันกระปุกกระโบบอก น้ำมันหมูใช่ไหมแม่ ใส่ให้
คุณทีมบางกะปินะคะมากัน เยอะเหมือนกันนะเนี่ยหนึ่งคันรถตู้แล้วก็ขึ้นเครื่องบินมาด้วยนะคะ
เห็นไหม เขียวไปหมดเลยเนาะ เขียวไปหมดเลย หัวโน สีไปโดนหินไหมเนี่ย ฮะเป่ากระหม่อมหน่อย เพียง
เพียง
ขอบคุณครับ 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 หายแล้วหายแล้วเปิดอ่านตอนไหน จดหมายฉันจะได้หอม ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดฉันจะไม่ยอมแล้วอ่านตาหวานด้วยนะชอบ เธอ เอาเพลงอ่ะให้สุดท้ายนะถ้าเห็นว่าสวยนี่ไม่ให้นะ อะไรนะ สวยในถ้ำเขาบอกว่าสวยในถ้ำ
สวยในถ้ำ
สวยในถ้ำมนุษย์ค้างคาว เอาสัญญาอะไรเขาไว้อ่ะไม่ได้พูดแต่คุยกัน ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคื
ทีละสองใบเลย
น พอพรุ่งนี้ตื
ทีละสองใบ่ไป
นพี่ขอ จากเจ้า ไป ที่คนนอนไม่อิ่ม พลัดถิ่นมา ไกลขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจ สา ริกา
เป๊เก่ง
ค่ำคืนนี้ ที่ไรที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนาแก้วตา
2,000นะเนี่ย
เพียงอาศัยข้างสังสารพี่ก็ จะลา สงสารสา ริกา ที่มาควรครำครำวอน ขอบคุณครับ ขอใหม่นะ มาอะไร ของสาวเพชรบุรีด้วยนะ
เอาเยอะเอาเยอะ
นม ทุ่งกระโจ
แบงค์พันละ
มทอง หากเพลงรักมาร้อง
แบงค์พันละ
เศร้าห้อง ใจฉัน ไม่ร้องนะ เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ หวั่น ฝากรำพันถึงเพชร บุรี มาแน่ ขอบคุณครับ หัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากเจอยอดฮิตอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง ผิวเรื่องเรือง ต้องพอ เดือน น่ารักทั้งเรื่องตาลวงมันดวง มาต้อง น้อง สบตาแม่แล้วแม่บอกพอแล้วลูกพอแล้วลูก น้องยืนดูเรืออยู่เหนือ ตะลิงริมคลองแอบรักชม
หยิบอีกแล้วหยิบอีกแล้ว
แอบดูแอบมองไอ้หนุ่มขนองตามชิดติดคลองขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ฮะ โอ้โหเดี๋ยวจะได้เยอะเกินไป เอาเก็บไว้งานหน้ามั้ง
มัน
รักเธอ ใจจะ ฉันจึงไม่ถามถึงใคร
ใครอยากมีเพลงประจำตัวนะ
ถึง เธอมี ใครอยู่ในใจ งามเลิศเพียงไหน ไม่สะเทือน ถึงเธอไปหาใครเคียงข้า
แบงค์พันรัวๆไปจ้า
ง และไปอยู่ข้างเป็นเดือน แม้ เพียงวันเธอผ่านมาเยือนก็สุขใจเหมือน
แล้วใครมาสูบบุหรี่แถวนี้เนี่ย
สวรรค์ วันมา ขอบคุณครับ อุ้ยให้อีกแล้ว ถูกอะไรนะ ดวงจันทร์ไม่มีด้วย เด
ดวงใจไม่มี
ือนโด หมู่ดาวสกาวสวยเด่น
ไปคนละ 2,000 3,000
ลมเอ๋ย
หยุดไปอีกตั้งหลายวัน
ลมเย็น แผ่วมาไม้ป่าสวาย นกขาวเคียงคู่ พันคู่เห็นอยู่รำไร
ชอบเพลงอะไรที่สุดคะไม่มีอะ
สว่าง สุพรรณมากมาย แล้วก็เผามาแล้วไปจากความจางขอบคุณครับขอบคุณครับ ชี้ทางรวย เดี๋ยวทางลัด จ๋า เมื่อวันไปคนหนึ่งร้องไปแล้วร้องไปแล้วร้องไปแล้ว ร้องไปแล้ว ไม่เล่นก็ร้องไปแล้ว เอาไว้งานติดไหมพวกเราอะ ฮะเดี๋ยวจะรีบมาปอกลอกให้หมดเลย ไว้งานติดไว้งานติดนะ อะไรนะ จะไม่ร้อง อ๋อ อยากจ่ายอีก อันนี้ คือหนูว่าเก่งใจ นี่เธอใช่ไหม
เมื่อกี้เขาไม่ยอมให้เขาบอกคุณนุ่นขอ
หรือเสียงตา
<laughs> ไม่จบเพลงละ
ที่ไว้ต้องลงทาง
เดี๋ยวควักผิดสี
แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกัน
ร้องแล้วร้องแล้ว
เสมอ ขอบคุณครับ
แม่อยากได้เพลงอะไรล่ะแม่อยากได้เพลงอะไร
นั่นไงนั่นไงบอกแล้วอย่ายุเขา ให้ยุขึ้น ขอบคุณครับอย่าไปชวนเขาเล่นไพ่เถอะนะวันนี้ หมดนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับนั่นแหละ ไม่เหนื่อยมากด้วยเนาะ ดีดีชี้ทางลัดทางรวยเราจะไปเขียนหนังสือแล้ว
กล้องกล้องกล้อง
ขอบพระคุณมากครับนะครับ
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายรูปกันนิดนึงแล้วกันเนาะนะฮะ ใคร ขออะไร เพลงอะไรครับ ไม่เขาไม่ได้ขอเพลงเขาจะขอตังค์หนู มาเท่าไหร่ก็รอให้ป้อมนะครับ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย
พอ
ได้ เป็นป้าของเราเองเราจะใจร้ายกับเขาแค่ไหนก็ได้ นะ
พอ
จริงๆแล้วรักเขาจะตาย จ๋า อะไรนะ
รักลิงโง
รักลิงโง
มาอีกแล้ว
ไอโบห้ามแล้วอะแม่โบห้ามแล้ว แม่หนูนั่งแล้วเนี่ยค่ำคืนนี้มีคนสวยสองสกาแม่มา
ถึงก็คานออกมา
เมฆขาวขาดเรื่องรายฝนลงมาเกลือนท้องนภาน่าใจหายคนรักลายและไม่หมายชื่อ ค่ำคืนนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอ ที่เพลอกายเข้ายืน ไร้คนเกี่ยวก้อยแสนเศร้าสุดฝืนทนเฝ้ายืนกำกลืนน้ำตา ขอบคุณครับ
น้ำพี่มีหลอดไหมคะ
ใช่คุณแม่ของคุณพี่ที่แต่งชุดโนราในคอนเสิร์ตหนูอะ
ไอ้น้ำหนูไม่มีหลอด ใช่
จำเก่งแล้วล่ะเขาบอกหนูเมื่อกี้ จำทุกอย่างนะ มาถ่ายรูปกันได้นะจ๊ะ
ถ่ายรูปค่ะ
พร้อมไหมจ๊ะ 1 2 3
เย้
1 2 3
เย้
1 2 3
เย้
สุดยอด